เปิดคฤหาสน์ผู้กำกับโจ้กลางกรุง ตกแต่งเว่อร์วังอลังการ เจอรถหรูจอดราวโชว์รูม เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 64 พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.สั่งการให้พลตำรวจตรีนพสินและชุดสืบสวนจากส่วนกลางร่วมกันตรวจค้นบ้านเลขที่ 79/898 หมู่บ้านปัญญาอินทรา 1 แขวงบางชัน เขตคลองสามวากรุงเทพ โดยมี2ลูกจ้างชาวเมียนมาเป็นผู้ดูแลบ้านหลังดังกล่าวพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตรวจค้นบ้านเพื่อติดตามจับกุมพันตำรวจเอกธิติสรรค์โดยภายในบ้านมีเนื้อที่กว้างขวางใหญ่โตตัวบ้านไม่ต่างจากคฤหาสน์ขนาดใหญ่และมีสระน้ำอยู่ข้างบ้านเมื่อตรวจสอบภายในบ้านพบตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์สุดหรูหราแถมด้านนอกบริเวณโรงรถยังพบรถหรูและซุปเปอร์คาร์หลายคันจอดอยู่ไม่ต่างกับโชว์รูมรถหลังจากสอบถามลูกจ้างทราบว่าบ้านหลังดังกล่าวเป็นของพันตำรวจเอกธิติสรรค์หรือผู้กำกับโจ้โดยผู้กำกับโจ้จะเดินทางจากนครสวรรค์เข้ามาที่บ้านในกรุงเทพทุกวันเสาร์อาทิตย์บางครั้งจะมากับแฟนสาวแต่ส่วนใหญ่จะเดินทางมาพักผ่อนที่บ้านหลังนี้เพียงลำพังนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังปูพรมเข้าค้นอีกหลายจุดเพื่อตรวจสอบหาสิ่งผิดกฎหมายและทรัพย์สินอื่นๆโดยเจ้าหน้าที่ยังตรวจสอบพบพันตำรวจเอกธิติสรรค์มีชื่อครอบครองรถหรูจำนวนมากหลายสิบคันโดยพบมีชื่อครอบครองทั้งรถปอร์เช่ เฟอร์รารี่ ลัมโบกินี ออดี้ รถเบนซ์ และรถอื่นๆอีกเกือบ30 คัน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ